สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเนหล่มสักนะครับช่วงรายการแกะกล่องส่องพระส่องพระส่องพระแม่วันนี้อารมณ์ดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมๆกันนะครับพระเนี่ยผมซื้อขายทุกวันนะครับซื้อขายจากผ่านโลกโซเชียลท่านใดมีพระเครื่องอยากจะให้ผมไปเหมานะครับหรืออยากจะให้ผมแยกเป็นรายชิ้นเช่าแบบไหนก็แค่ส่งรูปมานะครับส่งรูปมาขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะ 0869668544 นะครับหรือส่งผ่าน ID Line ก็ได้นะ 0657565995 นะครับอ่ะมาเรามาแกะดูพร้อมๆกันนะครับว่าพระพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรนะเราจะเป็นพระแท้ไหมนะครับเราจะเป็นพระแท้ไหมนะส่งพระมาทุกคนนี้ไม่เคยมีใครส่งแบบไม่ดีเลยทุกคนที่ส่งพระมาขายผมเนี่ยส่งมาดีห่อแน่นกันกระแทกอย่างดีทุกคนนะครับของต้องขอขอบคุณนะที่ยังรักแล้วก็ส่งพระมาด้วยความปลอดภัยนะครับส่งถึงมือตรงปกนะครับแล้วก็ฝากบอกพี่ๆที่เคยผมโอนตังไปหลายๆพันแล้วก็ส่งหินมาให้ผมหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ขออโหสิกรรมให้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมเพราะว่าผมมีรายได้เกี่ยวกับพระมากกว่านั้น <laughs> ว้าว มาดูพร้อมๆกันครับมาดูพร้อมๆกันโอ้โหภาพนี้สวยทะลุซองอันนี้เป็นหล่อโบราณนะเป็นหล่อโบราณโอ้โหพายเงินทั่วองค์เลยครับพี่น้องพายเงินทั่วองค์เลยสวยงามเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเป็นพระที่ดูง่ายสวยงามมากนะครับฝากติดตามนะครับเนหล่มสักคนจริงพระแท้ช่วงรายการแกะกล่องส่องพระผมฝากประชาสัมพันธ์นะครับผมรับเช่าเหมาพระบ้านด้วยนะครับฝากขออนุญาตฝากเบอร์โทรนะ 0869668544 ID Line นะครับ 0657565995 ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับเนหล่มสักนะฮะคนจริงพระแท้รับเช่าเหมาพระบ้านนะครับพระเครื่องที่บ้านท่านกลัวลูกหลานไม่เห็นค่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันใจครับติดต่อเนหล่มสักคนจริงพระแท้ขอบคุณครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบริษัทตลาดสดเทรดดิ้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ค้า